ปิดเสร็จนะครับ ท่านประธานจะจะไม่ ของเกียรติบัตร ผู้ที่ชนะเลิศรางวัลที่
จังหวัดสกลนครนะครับท่าน สิ่งเหล่านี้ นะครับเป็นความภาคภูมิใจของเราทุกคนว่า สุรพจน์ในระดับภาคต่อไป นะครับเพราะนั้นก็เรียนทุกคนที่ที่สละเวลาได้เข้าร่วมการประกวดวันนี้
พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม
และจะโบกสะบัดในสายตาโลกอย่างยิ่งใหญ่ไม่ได้ ผ้าผืนผ้าที่ใช้เมื่อเป็นเช่นนั้น การจะสร้างผืนธงที่ได้ชื่อว่าได้แก่ ผ้ามีสีแดง เป็นสัญลักษณ์แห่งเลือดสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์แห่งหลักคำสอนและธรรมะ ทุกคนคะคำว่าไทย
เบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเพื่อทำรงไว้ซึ่งเอกราชของความเป็น ได้บังเกิดแก่ที่ทรงมีพระปรีชาสามารถทรงนำพาด้วยเขื่อนและฝาย นอกจากนี้พระ
ทัวแห่งหน ชนแซ่ซ้อง ทรงพระเจริญ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เอกราชประกาศศักดิ์ ยาวนานสถาบันเทพแสงแสนเปรมธรรมชาติ ความโชคดีที่กลายของคนไทยทั้งชาติเสมอมา ด้วยลำแข้งของตนเองเอาเลือดเอาเนื้อเอา
เราคนไทยจึงควรน้อมนำคำสอนตามหลักศาสนา
ศรัทธาในสถาบันชาติ ศาสน์ กษัตริย์ไทย อย่างกล้าหาญหากคนไทยแฝงความสามัคคีจำวันเป็นการสืบทอดศาสนาได้อีกทางหนึ่ง
เปลี่ยนความเห็นปรับแนวทางสร้างสรรค์ไทย ธงไตรรงค์สามสีที่แสดงให้เห็นถึงสามสถาบันหลักของชาติไทย
จากที่กล่าวมาข้างต้นบ่งบอกถึงความสำคัญของสามสถาบัน
อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในการบำบัดทุกข์บำขอบคุณค่ะ
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย สถาบันพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ทรงชาติเสมอมา พระองค์ทรงเป็นผู้ให้สู้เอกราชและการสร้างความเป็นปึกแผ่นให้อาณาจักรไทย
เพียงใดใครขอถาม รักด้วยความจริงใจใช่ไหมหนอ
กับหัวข้อที่ว่า สกลนคร เกียรติธีระเพราะพระบารมี
บารมีอันล้นพ้นของก้าวตา
รักในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ที่อยู่ในตำรา แต่วันนี้เด็กๆได้ถ่ายทอดออกมาให้คณะกรรมการทั้งสามท่านรวมไปถึงว่าใครอยู่ในห้องบ้าง ขอเพียงแค่มีความมั่นใจ
ก็จะเพิ่มเติมนะครับในส่วนของ ที่ที่เห็นในวันนี้
สวดมนต์หมู่สรปุญญะ การบรรยายธรรมนะคะ ณวันนี้นะคะ
สีผ้าไทย
ก็รู้สึกว่าแผ่นดินไทยนะคะอย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นก็เป็นแผ่นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์มีวัฒนธรรมและก็ประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมานะคะก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ คนไทยและก็คนในโลกเองเนี่ยก็น่าจะภูมิใจในสิ่งสิ่งนี้ค่ะแล้วก็วันนี้ก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้มาในวันนี้ตื่นเต้นนิดนึงนะคะแต่ว่าก็รู้สึกว่าเจอเพื่อนๆก็ทำความรู้จักกันก็รู้สึกว่า happy กับวันนี้ก็สถาบันของชาติก็คิดว่าพวกเราควรที่จะศึกษาเรียนรู้นะคะเริ่มต้นเลยเราเป็นนักเรียนอยู่ก็ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะคะแล้วก็เป็น ลูกที่ดีของพ่อแม่นะคะเป็นศิษย์ที่ดีของครูอาจารย์ก็รู้สึกว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วนะคะสำหรับเด็กนักเรียนอย่างเราก็เชื่อว่าพวกเราจะเติบโตไปเป็นต้นกล้าประชาธิปไตยในอนาคตได้ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ